เฮียมีกดค้างเปิดเฮ้ย โอ้ยเฮีย
เฮ้ยโอ๊ต
เออ
เออมึงอยู่ไหนวะไอ้เฟิร์ส
นี่ไงงงไงยังฟุกไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งฮาว่ะ
เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เจอแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงรู้แน่ มึงเอาไปประตูมึงรู้เลยไอ้เหี้ยฟุกไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวอะไรวะข้างหน้า
ต้นไม้ไอ้สัตว์ ไก่ เฮ้ยไก่ก็เหี้ยแล้วไก่ก็เหี้ยแล้วไก่ก็เหี้ยแล้ว ดื้อดึง
นก
อันนี้คือที่มึงโดนป้อมปืน
มึงเข้าไปปุ๊บมึงโดนป้อมปืนเลยเว้ย ตายเลยอะ
มึงก็เปิดก่อนเปิดมันยิงก่อนดิ
ไม่ได้มันแบบเป็นเหมือนเข้าไปอีก world นึงอะ เอ้ยเหี้ยมีคนเข้าไปสัส
มันเป็นเหี้ยอะไรล่ะไม่มีไอ้สัตว์
เอ้า เฮ้ย
ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
ไฟฉายนำไฟฉายนำ <laughs> ไฟฉายนำเว้ย โอ้ยเหี้ย เอาทำไมอะ
กูเปิดเอง
โอ้ยเสียงมันกล้องเสียงมันกล้องครับอย่ากล้องครับเสียงดังสัตว์
ได้มาอันหนึ่ง เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยแมงมุมเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าวเนี่ย
ไอ้เหี้ยปิดประตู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 
โอ้ย
โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย แล้วมึงอยู่ไหนกันนะ เอาเหี้ยมึงหายไปไหนกันนะ เฮ้ย โดนนี่ดักแล้วมึงตายกันได้ไงวะ
เดินตกไงไอ้สัตว์
มันต้องเปิดมันก็ต้องเปิดเครื่องดีป่ะคลิกซ้ายเมื่อกี้เพื่อพูดนะเนี่ยฮัลโหลยิงป่ะเนี่ย
ได้ยินได้ยิน ได้ยินได้ยินฮัลโหลเย็ดไอ้เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ฮัลโหลได้ยินแล้วเสียงวิทยุอ่ะได้ยินแล้ว
กูต้องกดตอบมันนะไอ้เหี้ย
ไอ้สัส ต้องกดตอบฮัลโหล
ฮัลโหลเออได้ยินเว้ย
เออได้ยินนะ
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวมึงลองดูดิ
เออมึงก็ต้องเปลี่ยนด้วยเลยว่าไม่งั้นมันก็กดทับกันมันจะได้ยินไหม
ไอ้เหี้ยฟิวเข้าไป ไปทางนั้นตรงไปตรงไป อย่าลงบันไดอย่าเพิ่งลงบันได เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอ้ยดีว่ะ
ข้างหน้าจะมีของZ3 Z3ใช่ของปะวะคือแย่ตรงนั้นอ่ะ คือแย่อะไรมีZ3อยู่
ไหนวะไอ้เหี้ยกู
เนี่ยครับ
ไม่กล้าดู
กูไม่รู้อ่ะกูไม่รู้มันคืออะไรในจอกูอ่ะข้างล่างมีอะไรปะ
มันสีอะไรอ่ะ
ไอ้พวกขวามือป้อมปืนไม่อยู่อย่างนี้
ขวาขวาระวังปืน ไอ้ฟุก
มันหันอยู่มันมีระยะยิงอยู่ยังไม่ถึงเดี๋ยวกูบอกถ้ามันหันไปแล้วเดี๋ยวบอก
ถ้ามันหันแล้วเดี๋ยวมันบอกไอ้ฟุกมันเดี๋ยวมาไม่
หันเอ้ย หันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูรอ
เออไป
เดินไป
เดิน
เลยไปเลยไปเลย
จะไม่ปิดมันเนี่ย ปิดไม่ได้อ่ะ
กูว่าอย่าเสี่ยงปิดเลยเดี๋ยวตายเฮ้ยอันนี้เก็บได้ ลองเลย
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมัน6 โมงแล้วไอ้สัตว์
เหมือนได้ยินเสียงไดโนเสาร์แถวยาเลย
ไอ้เชี่ยเฟิร์สบอกได้ยินเสียงไดโนเสาร์แถวยานว่ะ วิ่งเลยกูว่าวิ่งเลย
เออว่ามีเหี้ยยาด้วยกลมๆขยับได้ไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยมี
เปิดประตูเปิดประตู
มี กลับแล้วเข้าเลยสัตว์ ปิด อ๋อ scan for threat
เออดูมั่งดูมั่ง
อ๋อนี่ไงมันต้อง scan for threat ก่อนก็คือมึงต้องมีศัตรูให้ยิงก่อนถึงจะยิงได้
มันใช้แบตป่ะ
อ๋อเหมือน ไซโคกันสินะ
อาจจะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห ไอ้เหี้ยมัน
กูจะแตกไอ้เหี้ยนี่กูหมดหลอดเลย
โอ้โห
มึงเข้าไปเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้เฟิร์สข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหมันมีอะไร
ไอ้เฟิร์ส ปืน
มีกับ ไม่เอาไปฆ่ามันนี่พาไปฆ่ามัน ไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วไอ้ฟิว
กูเจอกุญแจอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอ
หนีไปละ
มันเมือก อะไร เมือกอะไรวะยิงได้ยิงได้ไอ้เหี้ยเมือกที่นี่ยิงได้ไอ้ฟิวถอยถอย damage ไอ้เหี้ยโอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยเออ ยิงไม่ตายฟิว
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเป่าควัน โอ้ย อ๋อไม่หายนี่หว่า
ไม่เออ บางมันหมุนไม่ได้ ลงเล่นลงเล่นต่อไอ้ฟิว
ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย เออไฟกูหมดแล้วแต่ของกูหมดเลยกูฟิวของกูไปหมดเลย
ไอ้เหี้ย มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โดโด้ของ
อยู่ตรงนี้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 อยู่พื้นอยู่พื้น เลือดมึงเต็มปะเนี่ย
ไม่เต็มมาแดงก็
กลับก่อนดีกว่า
ของกูได้ไม่หมดอ่ะวอกกี้ทอกกี้หาย
ชิบหายละ กูเจออยู่นี่อยู่นี่วอกกี้ทอกกี้อยู่นี่
ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอ
เกิดปัญหานิดหน่อยไอ้เชี่ยกลับก่อนดีกว่าวะ
ไอ้
ชิบหายละ งั้นไอ้เฟิร์สมึงช่องว่างใช่ไหม
เฮ้ย ไอ้หนีฟิว
กูตาย